สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Ninja400 ครับรถคันนี้ครับ เป็นรถปี 2020 เลขไมล์คันนี้ครับขออนุญาตดูสักแป๊บหนึ่ง เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาเนี่ยเพียง 12,000 กิโลเมตรเท่านั้นสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงมาพร้อมกับท่อแต่งนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยพร้อมซิ่งแน่นอนครับมาดูครับว่าแต่งอะไรบ้างเลขไมล์เท่าไหร่สวยจริงไหมเนี่ยครับเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาเพียง 12,044 กิโลเมตรครับเรือนไมล์สวยครับ ไม่มีแตกร้าวแน่นอนครับนี่กุญแจครบ2ดอกนะครับ หัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยครับไม่มีรอยนะครับประกับไฟฟ้าตัวหนังสือไม่มีเลือนรางปลอกแฮนด์เดิมตุ้มปลายแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกเดิมครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับชุดสีถังเดิมครับไม่มีบุบและลักยิ้มนะครับอันนี้มีสติ๊กเกอร์ฝาถังนะครับเป็นคาร์บอนแท้สติ๊กเกอร์กันถังนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบครับไม่มีบุบและลักยิ้มนะครับเบาะนั่งถึงเบาะซ้อนครับเป็นหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูครับไฟดิ้งด้านท้ายครับไม่มีรอยล้มล้มแตะแตกร้าว ด้านหน้านะครับเป็นชิวหน้าแต่งทรงสูงครับแบบนี้ โคมไฟหน้าครับ ดูครับไม่มี ต้องบอกว่าไม่มีรอยหินนะครับสวยใสเหมือนใหม่นะครับบังโคลนหน้าไม่มีแตกร้าวครับเป็นสีเดิมนะครับยางหน้าหลังเดิมติดรถมาจากศูนย์เป็นยางเดิมนะครับ 12,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนขอบล้อด้านหน้าครับสติ๊กเกอร์เดิมครบไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะแล้วก็กระบอกโช้คครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์และถึงคลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยนะฮะ คันนี้ครับมาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่ง นะแล้วก็คอท่อด้านหน้าดูนะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยอกล่างสวยครับ แน่นสนิทชิดทุกจุดแฟริ่งด้านข้างครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวกันล้มเดิมจากศูนย์ครับอยู่ครบนะฮะไม่มีรอย แคนเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ พักเท้าครับฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันนี้ครับมาพร้อมกับท่อแต่งจาก JP Racing ครับเป็นไทเทเนียมแบบ slip-on ครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อย นี่ครับ รอบเดินเบานี่กันตาได้เป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะครับจานเบรกด้านหลังครับก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะ ขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์ครับ 12,000 กิโลเมตรแท้ ด้านหลังครับนี่เป็นไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งแบบ LED ครับท้ายสั้นแต่งสามารถพับเก็บได้ครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแน่นอน ท่อโรเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ fairing ฝั่งซ้ายครับสติ๊กเกอร์เต็มครับครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับแตกร้าวแน่นอนหน้าเครื่องฝั่งซ้ายต้องบอกเลยว่าแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินครับผม เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Ninja400 คันนี้ครับเราเปิดราคาอยู่ที่ 139,000 บาทเท่านั้นดาวน์ต้นเพียง 26,800 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับเอาเป็นว่าถ้าคุณกำลังหารถคุณภาพดีการันตีเลขไมล์แท้ 100% นะฮะแล้วก็บริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจคุณต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับ Thunderbike นนทบุรีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ